เก็บกันแล้ว ซ้ำนี่ซ้ำ
ปักธง
ทั้งที่ละ นี่ละ
นี่ว่าท่าน
อาจารย์
นี่แหละยากไปหาซิวอยู่ ปกติไม่เคยติดต่อไปหาซิวเด้อ
ไหนบ่บ่เนี่ย
ซิวสดบ่ เมื่อเจ้าละ เมื่อเจ้าเขาจะมาเอาน้ำเจ้าแล้วเมื่อเจ้าเดี๋ยว ผมหน่อยก็ใส่หลายตัว เมื่อไหร่เขาใช้ได้ตัวเดียวเขาเล่นผ่านแต่ว่าตอนนี้มันถึงแล้วเขาใส่หลายคนแล้ว
โอ้ ว่าสิเป็นเฉียง ไม่มีแตกใช่ไหม โอ้โหโอ้ สมอันอร่อยเหมือนตัวนี้
ก็ได้โชคดีก็ได้เขียงใหญ่ไป
แซ่เขียง
ก็ได้ลำหน้าก็ได้เขียงน้อย
เฉียงสอยดาว สิบ่กาดนี่บ่
เอาคางเขาบ่คือจังไหนเอาไทยเขาบ่ เจ้าสิผสมจังไหน
ตรงหมดครับ
ฮะ
ตรงหมด ตาเขาก็ได้ดอก
นี่เอา
ผสมเทมาจากข้างในก่อน เคลียร์มาจากข้างใน
อ่า
หมอคนมาจากข้างในเห็นไหม
นี่ไหมบ่ต้องใส่ปูนโอ้บ่ต้องใส่เหล็กกันบ่ บ่มีแล้ว
บ่ใส่หรอกเพราะว่าพื้นปูนมันอยู่แล้ว
เออปูนก็มียังใต้เนาะบ่ได้เนาะ
เศษเก่าก็อยู่หั่นนะ
แม่นแม่นแม่น
กว้างแม่นมันบ่นี่
เออเอามันปูนเก่าอยู่บ่ได้เนาะ
พื้นเก่ามันมีอยู่
โอ้มือปาดปูนมาพอดี
ได้ล่ะ
ได้แล้ว
มองเที่ยงบ่นี่เจ้าสิตั้งนี่บ่นี่ถังไว้
เอาเรื่องที่ยัง
เอาถังนี่
ผมเนาะ นี่ในติ
เออผสม
อยู่หันมันอากาศบ่ได้ที่
เดี๋ยวมัน
เอาถังมาน่ะพอสิยับรถไปอีก
โยก
เพราะว่ามันเจ้าสิใจขาด
ถ้าเจ็บว่างกับมันใจยาก
ประเภทเจ้าของกุฏินี่บ่มีลูก
ไปจังได๋ของกุฏิบัด
อยู่ดีละ
โอ้เราคุมงานดีตัวบ้าน
ว้าย
เอาขนมนุ่มเนย
มั่งแล้วเด้อกุฏิสิลุกก็ลุกเด้อ
ขนมนุ่มเนยมาให้ถุงบางไงนึงก็ว่า
ผู้ใด
เอามาก่อน
ว่ามันไปทางไม้เหรอแม่
อยู่นี่ล่ะ
น็อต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 จะติ่ง
ดีครับ พ่อครับพ่อพ่อพ่อ
อย่าไปส้นอะไรเถอะ
งาน
เออเพราะว่ามีหม่อง
ที่ผสมเหมือนในมันห่อนนะ
โอ้ยบ่ต้องห่อน
จะไปสมได้ข้างในโอ้ย
ว่านี่ ว่าไอ้แม่งกินแล้วเงี้ยกินพุ่นปันนะ
กูก็สั่งกับมันเหรอเนี่ย
เออเดี๋ยวจะเอาอีก
เอาคู่ ตักน้ำ
สมเจ้าคือว่าเจ้าสิหาไม้มาไทยอันนี้
ฮะ
เทกวันคันนี้เทกวัน
มันมาไทยเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดงานพร้อมกัน
อันไหนก่อน เจ้ามาเปลี่ยนเอาบ่ เจ้ามาเปลี่ยนเอาบ่
เอาไอ้ตัวนี้แล้วเกิน
สร้างไฟกับสร้างปูนตีกันที่ละเฮ็ดงานพร้อมกัน
อย่าลืมเดี๋ยวนี้
ตั้งจอ
สร้างปูนนี่เป็นฉาบเพราะว่าสร้างไฟเป็นฉาบหิม
จอหูระบายน้ำไปแล้วมอบให้พยาเวงจัดการแล้ว แล้วไปแตละสิ้นแล้วเดี๋ยว
เอาตะไคร้เลยไงไหม เอาตะไคร้นั่นเลยตัวนั้นเลย
ผมว่าเอาตัวนั้นมาเฮ็ด
แม่น เอาสังกะสียิงใส่ก็ได้
ผมสิเฮ็ดจอกนั่นเลย
จอกเกียร์น้ำบ่อ๋อ
เพราะว่าเศษเหล็ก
ดีดีขึ้นผลมาสา
สังกะสีแดงกันยัง
แบบโม่เดินนี่เล่าเลย
แห้งสาบ
แต่ว่าอย่าจอกมาไก่นะ
ผมว่าจอกเม็ดหนึง
เออ
เม็ดเดียว
กระเทียมรถมันถอยมาจากผมมัน
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เออเห็นเม็ดเดียวบ่เป็นหยัง
ได้ดอกเม็ดนึง
จอกกี้เรียกว่ามันขาจอกนี่ ต้องมีแล้วไปเนี่ย
เฮ้ยหาเจ้าหลวงพี่เด้เราเป็น เจ้าภาพได้มื้อนี้เฮ็ดเฮียนให้เราเนาะ ท่านได้ตื่นไปพูด
โอ้เราก็คนไม่ใส่เองว่า
เจ้าว่าจังได๋
นั่นลูกแต่เนาะเนาะเป็นเจ้าภาพที่ดีมือนี่ ได้เวลาก่อนเด้อ
ได้เลยครับผม
เคียงมือมันสิบ่ได้เสีย
ผมว่ามันเสียเป็นเลย
บ่มันบ่มันเครื่องนึงนะมันเบิดเลย มันซื้อใหม่ๆเรื่อยไหม
คุณภาพ
พอมันบ่มีหม่องเก็บ
หารถได้ใส่เอา
ย่ำผมหา
เออ
ถ้าผมว่ามันก็เขาสิเอารถนี่แหละไป
เฮ็ดแนวล็อกไว้เลยบัดนี้
มา เดี๋ยวมันจะเข้า เป็นหน่อย
เอาใส่
สายน้ำนวดเนี่ยโอเค หน้าบวช ทางหญ้า สายน้ำสายน้ำ
สายน้ำ
สายน้ำ หน้าบวช ทางหญ้า เป็นมันเงา
เทปูนเทปูน พอตาไร ต้นมะขามต้นมะขามเขียง สองต้น
มันนั้น
ต้น
เอาออกแต่ละต้นบ่ได้เพราะว่ามันต้องหนุ่มมันไว้เห็น
บ่ยังดอกเขาสูตรซื้อเอาซื้อต้นละหมื่นนั่นเอง
โอ้ย มันอุบัติเหตุ ไฟฟ้าเขาเป็นเวทใจอยู่
เขาก็ว่าตามนั่นแหละ เขาก็ว่าตามอันนั้นแหละ ตามมันเสียหายแหละ
คือว่า
แม่นบ่เป็นหยังดอก หมอแอมแตกเลยเนาะ
มันหล่มเสา
แม่น เรื่องพระเจ้า เออลูลูลูเออ
โอ้ย นี่ง่ายๆปากพูดได้ว่าสิ มีใช่ปุ่นได้หมด
อันบอกผู้ใหญ่บ้านไว้ผู้ช่วย เดี๋ยวพ่ออาจารย์โทรก็ได้ อันบอกอัน เสาแรงต่ำ บอกกันไฟฟ้ามาเอาไฟเสาไฟมาเปลี่ยนให้แน่บ่ซั่น อันพายุ ล่มทับว่า
มีแฟชั่น
<laughs> พายุเป็นสิ้น เออ มันล่มมาละแต่เพิ่นแล้วไม่ตัดออกให้ว่าซั่น มาเอาหวายอยู่ตลาดห้วยเดือสั่งเขาเจ้ามาจากประเทศลาว ตลาดห้วยเดือตลาดห้วยเดือ ไปย่างไง ว่ามันอยู่โซนนี่แหละ พูดยากก็แต่ละซอยแต่ละซอยพุ่น ย่างไปหาไป ซื้อไหนแนวมันแซ่บๆตัว จังกะลี่ไหมไปกับพญาเวงเลย
ถามที่แรกงงงงงเนาะใส่
<laughs> แต่เก่าเราเคยจังหน้าขาวๆว่าติ
บอกหมู่ผมไปเอาหวายแกงพุ่นอยู่ทางพุ่นว่า
<laughs>
บ่แม่นหวายแห้งนี่ว่ะ
912มาเอาหวายเนี่ยคันนี้เพิ่นไปเอาหวายมาให้ มาแต่ลาว หวาย มามัดลูกนิมิต นี่บ่
แม่นครับผม
อ๋อ
โอ้ยไก่ทอด
แม่นครับมันเป็นแบบนี้ครับผมแห้งเลยบ่ได้เพิ่นตัดออกมาจากสวน มาแต่ลาวบ่ได้ครับหลวงพ่อ
อ๋อ
มันก็มีอันแห้งเพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่เนาะ
ก็เต็ม ได้อยู่
แม่นครับ เพิ่นตัดออกเพิ่นก็เอามาเลยเพิ่นตัดล่วงหน้าเป็นมื้อหนึงประมาณนี้แหละมื้อสองมื้อ เพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีเลย
จังซี่มันค่อยสิตัดง่ายอยู่เนาะ
เอาไปไหมครับเนี่ยเพิ่นว่า
ฮะเจ้าแล้วก็เอาของขึ้นเลย
แป๊บนึงนะครับเด้อ เดี๋ยวผมไปเดินหน้าแป๊บนึง
ไปเอาหวายมาแต่ห้วยเดือ หวายอันนี้ซุมรุ่นน้อย น้อยรุ่นใหญ่ก็มี เอาหวายมาถักเป็นตัวหอย ลูกนิมิต76 กิโล อันนี้เอาไปเอามาแต่ เขาเจ้าซื้อมาจากประเทศลาว หวายพวกนี้เอามาจากประเทศลาว เพิ่นพ่อค้าซุมเพิ่นอยู่ห้วยเดือ เพิ่นไปสั่งมาให้จากประเทศลาว สั่งมาให้ นี่สิมาถักแบบนี้ มาห้อยลูกนิมิต นี่สิมาถักแบบนี้ เฮ็ดตรงหอยลูกนิมิต นี่ลูกนิมิต ลูกนิมิตจะไปซุบกบเสียในนี่ เนี่ยประมาณนี้นะ เฮ็ดแนวหอยลูกนิมิต ตัดหวายลูกนิมิตวัดบูรพาวิทยารามบ้านท่าลาด ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู นี่วันที่4 5 6 7 8 กุมภาที่ฮอดนะปี68ที่ฮอดที่เทิง เพื่อบุญฉลองอุโบสถ ไป เตรียมการเตรียมงานหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วเพิ่นไปเอา หญ้าคากับพ้องกันเอาหวายกับพ้องกันสิมาถักมา เฮ็ดตองเฮ็ดหยังมันห้อยลูกนิมิต อันนี้ลูกนิมิตน้อย ลูกนิมิตเล็กอันนี้ลูกนิมิตเล็กเกิดมา แต่อันนี้บ่ได้ถักดอกสีเฮ็ดเสียกก็ยังเสียกสานวิ่งถักใส่กัน เอาบุญน้ำกันเอาร่วมด้วยช่วยกัน เอาบุญตัดหวายลูกนิมิตวัดบูรพา พิทยาราม ฉลองอุโบสถ